รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราอีกครั้งนะคะกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวงล้อเสี่ยงทายค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำ
กับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการเสี่ยงโชควงล้อเสี่ยงทาย
อืม งวดที่แล้วเป็นไงคะอาจารย์
ค่ะ
เข้าทุกตัวอีกแล้วนะ
อ๋
เออ
โอ้โห เด็ดเด็ดเลยนะ
อ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
เออรายการเรานี่
รายการเรานี่
ค่ะ
นะเข้าทุกงวดจริงๆ
<laughs> จะ
ใครติดตามของเรานี่อาจารย์ให้ไปเลยสามตัวงวดที่
ค่ะ
อ่า
แล้ว
ค่ะ
สายเสี่ยงโชค
เก้าสี่สองโอ้โห
เออเออหกกับเก้าตัวเดียวกันเต็มเต็ม
อืม
เต็มเต็ม
เลย นะ
ค่ะ
สายเสี่ยงโชคอย่าลืมต้องดูรายการให้ครบ
ค่ะ
ค่ะ
วิเคราะห์ดวงดาวนะ จะบอกว่าแต่ละลัคนามีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ มีตัวเลขนำทาง และมีตัวเลขสรุป
ค่ะ
เสร็จแล้วถ้ายังจับไม่ถูกอีก ต้องมาดูวงล้อเสี่ยงทายคือ
วงล้อเสี่ยงทาย
คิดไม่
รายการนี้
ค่ะ
ออกไม่รู้จะเอาอะไรแล้วนะคะ
นะ อาจารย์ก็จะ แอบบอกข้อสอบคือเอาเลขที่พวกเราชอบ
ค่ะ
นะ มานำไว้ก่อนเลขที่ชอบ เสร็จแล้วก็จะมีการหมุนวงล้อด้วยโปรแกรมของเราเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
สองครั้ง ครั้งแรกก็จะเอาเลขสรุปมาใช้นะจากรายการวิเคราะห์ดวงดาว ครั้งที่สองก็จะเป็นเลขศูนย์ถึงเก้า
อืม
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะบอกว่าแต่ละลัคนาซื้อยังไงด้วยอ่าตรงนี้เด็ดืมาก
อ ม ยังไง อื้อฮือเข้านะ
<laughs> มีหลายคนที่ชมกันครับว่าโอ้ขอบคุณมากเลยซื้อตามที่อาจารย์บอกโอ้โหถูกได้เยอะเลยนะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นวันนี้อ่ะเริ่มเลย อาจารย์ชอบเลขห้า
เลขห้าที่มาล่ะอาจารย์
ที่มาเหรอ
ที่มาของเลขห้า
ที่มาใช่
ที่มาคือ
ไม่งั้นคิดว่าเอ๊ะอาจารย์เลขเลขห้ามาจากไหนนะ
ห้ามาจากไหน อา
อยากรู้เหมือนกัน
หนูก็อยากรู้
ที่มาก็คือวิเคราะห์ดวงดาวที่อาจารย์วิเคราะห์แล้ว
ค่ะ
แล้วตอนนี้เลขห้าเป็นเกษตราธิบดี
อืม
เป็น
อื
ค่ะ
ม
ดาวศุภเคราะห์ แล้วมาเล็งลัคนาอาจารย์
อืม
อาจารย์เลย เดือนนี้เป็นเดือนเกิดอาจารย์ด้วย
อืมค่ะ
ก็เลยคิดว่าเลขห้าเนี่ย
ต้องเป็น อามา
มาแน่นอน
ให้คุณ
แน่นอน
เอ
ค่ะ
อ เป็นเดือนเกิดเป็นเลขสุภเคราะห์มะเร็งลัคนา
อืมค่ะ
ก็จัดเลย
ค่ะ
อืม เลขห้า
ของของพี่หน่อยนะคะ ก็จะเป็นเลขสี่
อืม ทำไมถึงชอบเลขสี่
เพราะว่าชอบวันพุธ
อ๋อ
อืม
วันพุธ
วันพุธ
ใช่
วันพุธ ดาวพุธเออเลขสี่มาให้โชค
เลขสี่มักจะให้โชคนะ
อืมค่ะ
ส่วนมาก
แล้วอาจารย์แอบบอกอีก
ค่ะ
ค่ะ
เวลาดาวพักองศา
อืม
มักจะออก
พัก
พัก
พักหมาย
หมาย
ไม่ใช่
ถึง
ถึง
เสิร์ชใช่ไหมจ๊ะ
อ่า พักหมายถึงเดินถอยหลัง
วิ
แล้วดาวพระพุธเนี่ยเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่สามพฤษภา
อ
อ๋อ เมื่อต้นเดือนมาแล้ว
ื ม
นี่แหละแล้วจะ
เออค่ะ
สิบหกก็ใส่ซะเลย
เดินหน้าปลายเดือนฉะนั้นอยู่ในช่วงวันที่หก พี่หน่อยเลือกมานี่น่าสนใจทีเดียว
พักพอดี อืม
ค่ะ อืม
<laughs> อ้าวน้องเมย์ชอบเลขอะไร
ค่ะ เมย์ชอบเลข เก้า ค่ะ
โอ้โห ทำไมชอบเลขเก้า
เลข เก้า มาดูก้าวหน้าไงอาจารย์ อา เดินไปข้างหน้า อย่างงี้
<laughs> ดูก้าวหน้าดูมีพลัง
ใช่ค่ะ
นะ เลขเก้านี่เขาเร่งปฏิกิริยา ร่วมกับดาวพฤหัสนะเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นก็คือเลขพระพระเกต
งั้นก็รวมออกมาเป็นห้าสี่เก้าโอ้
อ
โอ้โห
โห น่าสนืใจแล้วเนี่ย
ม ค่ะ
งวดที่แล้วนะอาจารย์ หกสี่สองหรือหกสองสี่
เออเออ
อันนี้อาจจะเพิ่มอีกก็ได้เพิ่มสักสองแต้มสามแต้ม
เอออันนี้เป็นเลขหกก็ได้นะเนี่ย
ค่ะ
เออ
สับได้นะ
เออหรือบวกหนึ่ง
เออ
บวกหนึ่งก็กลายเป็นศูนย์
บวกหนึ่ง ก็เป็นศูนย์อาค่ะ
เออเอ้ย กลายเป็นหนึ่งก็ได้ เป็นห้าสี่หนึ่งก็ได้
อา
เพราะบวกหนึ่งกลายเป็น
ได้หมดเลย
หนึ่งใช่
สิบ
ค่ะ
ค่ะ
เออ แล้วแต่ แล้วแต่สะดวก
ค่ะ
อ้าว คราวนี้ เอาโปรแกรมมา
เราจะหมุนกันสองรอบนะอาจารย์รอบแรกนะคะจะเป็น
อืม
เอ่อ ตัวเลขจากวิเคราะห์ดวงดาวที่เรา
วิเคราะห์ดวงดาว
ค่ะ
เลือกแล้วคือหกตัว
เลขสรุปใครยังไม่ได้ดูรีบไปดู
ใช่ค่ะ
เอ อ นะ รอบที่แล้วเมย์ก็ได้ไปเยอะ นะ เพราะเลขตัว
อา
เอฟซี
เองก็เข้านะ แถวตัวเองนี่ก็
ใช่ค่ะได้
หนึ่งหนึ่งเลยนะ
งวดนี้อาจารย์รับไปเต็มๆงวดที่แล้วเป็นน้องเม
ด้วยทั้งแถวเลย
เอออาจจะก็เยอะนะเออ
ย์นะคะเข้าไปเลยเออ
ใช่ค่ะ
อ้าว มา อธิษฐานพร้อมกันทุกคน ขอให้รวย ขอให้ถูก จึ๊ก อ้าวติ๊กตอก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 
มาลุ้นกันว่าจะเป็นเลขอะไร อาจารย์ได้เลขแรกก็คือเลขห้าเลยนะคะ
เลขหนึ่ง
ไปเป็น
โอ้โห
อืม
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง แล้ว ห้าหนึ่ง
ค่ะ
แล้วนะคะ
ทดไปก่อน
เด็ดนะเนี่ย เด็ดนะเนี่ย
ค่ะ
เลขหนึ่งก็ใช้ได้นะ
หนึ่งก็ใช่ค่ะ
อ้าว
หนึ่งก็ถ้าเป็นตัวเลขก็คือพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ดึงกำลังจะย้ายราศีด้วย
ค่ะ
นะ
อืม
อ่ะของพี่หน่อยต่อนะคะ
เอออ้าว
เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ
ติ๊กตอก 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 ไม่อธิษฐานเลยนะ เลขแปด
<laughs> เออ แปด นะคะ
อ้าว โอ้โห
ถ้าเป็นตามดวงดาวก็จะเป็นพระราหู
อื
อ่า พระราหู
นะคะ
พระราหูเป็นเทวีโชค
มค่ะ
อ่า ให้โชค ให้โชคอ้าว
นี่แหละให้โชคเลยพระ
น้อง
เมื่อกี้
ราหู
เมย์
อาจารย์บอกว่าไม่ได้อธิษฐาน
นะคะ
อธิษฐานก่อนเอออ้าว
ขออธิษฐานก่อน <laughs> ค่ะ
จึ๊ก
อืม
ติ๊กตอกติ๊กตอก
มาลุ้นกันว่าของน้องเมย์เป็นเลขอะไรหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เลขสาม
สาม
ค่ะ
โอ้โ
ค่ะ
ก็จะเป็นเก้าสามหรือว่าหกสามนะ
ห
ค่ะ
เออถ้าแนวตั้งก็หนึ่งแปดสามก็ใช้ได้นะ
เออ อาจารย์ต่อค่ะแล้วต่อไปก็จะเป็นหมุนศูนย์ก็จะเป็นตัวเลขศูนย์ถึงเก้านะคะ
ศูนย์ถึงเก้าอ้าวของอาจารย์นะ
อาค่ะ
ก็มาเลือกว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ
อธิษฐานขอให้ถูก ขอให้ถูก
สามตัวตรงๆ สามตัวหน้า สามตัวท้าย
ติ๊กตอก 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 อ้าว เลข เลขสอง
สองค่ะ
ก็จะเป็นห้าหนึ่งสองนะคะ
โอ้โห
อืมสวยนะคะเนี่ย
เฮ้ยใช้ได้นะ
ค่ะ
เลขสวยมากนะคะ
ใช้ได้นะเนี่ย
ห้าหนึ่งสอง
เฉพาะแนวนอนก่อนนะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวของพี่หน่อยนะคะ
แม้ถ้าเกิดว่า เปลี่ยนเลขขึ้นอีกอันหนึ่งนี้โอ้โห
อ่ะอยากได้เหรอจ๊ะ
เออแหมเลขอยากได้นะ <laughs> อ้าวไม่อธิษฐานอีกแล้วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใจร้อนใจร้อนเอาเลขเจ็ดโอ้โห
เดี๋ยวมาลุ้นนะคะ อ่าค่ะ
อืม ค่ะ
อุ้ยสวยนะ
สี่แปดเจ็ด
สี่แปดเจ็ด สวยมาก
สี่แปดเจ็ด
ออกบ่อย
นะคะ
เหรอโอ้
อ๋อออกบ่อยมาก
อ๋อค่ะ
ยเข้าท่าเข้าท่าอ้าว
นะคะ
อา มีอธิษฐานด้วยค่ะ
เม
ได้ห้าหนึ่งสองแล้วก็สี่แปดเจ็ดแล้วนะคะ
อ้าว ติ๊กตอกติ๊กตอกลุ้นลุ้นลุ้นโอ้เลขศูนย์โอ้
เลขศูนย์ ค่ะ
โอ้ศูนย์ยังติดเลยค่ะรอบ
โห
ศูนย์อา
นี้
ศูนย์ มาแล้วนะรอบนี้นะคะ
ขาดไม่ได้เลยคือเลขศูนย์
โอ้ย สามศูนย์นี่ถ้าเปลี่ยนเป็นหนึ่งนี่นะ
สามหนึ่ง
นะคะ
วันเกิดอาจารย์
เก้าสามหนึ่ง
อ๋
เอ้ย
ใครจะเพิ่มแต้มลด
อ
น่าใช้แล้วเนี่ย
แต้มได้เลยนะคะสามารถลดได้ค่ะ
ลบบวกได้เลยนะคะ
อืมครบถ้วนเอาพี่หน่อยอ่านให้ฟังแนวแต่ละแนวเป็นไง
ค่ะ อ่านะคะ สรุปเลขอันนี้เฉพาะที่รายการเราให้นะ เดี๋ยวถ้า
อืม
ค่ะ
ใครจะไปทะแยงจะไปอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ
อืมตามสะดวก
อันแรกก่อนก็คือเป็นแนวนอนนะคะ ของอาจารย์ก็จะเป็น
ค่ะ
ห้าหนึ่งสอง นะคะแล้วก็ของพี่หน่อย
อืม
สี่แปดเจ็ด นะคะ ของน้องเมย์
ค่ะ
เก้าสามศูนย์ นะคะ แล้วก็เป็นแนวตั้งค่ะ ห้าสี่เก้า ของอาจารย์นะคะ หนึ่งแปดสาม แล้วก็ สองเจ็ดศูนย์
อืม
สวยไหมคะอาจารย์
สวย
สวยค่ะ
เออ เลขสวยเลยนะคะ
สวย
อา เลขนี้ รอบนี้สวยนะ
อ่ะ เดี๋ยวมาดูมาดูต่อไปว่า
อืม แต่ละลัคนาซื้อยังไง
ลัคนา ใช่
Boss Studio นะครับท่านใดสนใจอยากจะทำการตลาดออนไลน์นะหรือการตลาดออฟไลน์ก็ได้ตั้งแต่งาน graphic design ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเอาโดรนไปบินวางแผนการตลาดจัดอีเวนต์นะสัมภาษณ์ผู้บริหารทุกอย่างนะครับเรารับทำให้ได้หมดเลยใครสนใจก็ติดต่อกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สำคัญมากงวดที่แล้วเนี่ยพี่หน่อยก็ได้อาจารย์แนะนำว่า
อืม
ค่ะ
บอกแล้ว
เวลาเดินทางต้องซื้อทะเบียนราเออ
บ้านรถอะไรต่างๆนะเต็มเต็มเลย
อาอาจารย์ไกด์ให้เต็ม ๆ เลยรถ
เต็มเต็มไม่
ทะเบียนรถอาจารย์สองสองหกสี่
ทะเบียนรถ
อืมออกเต็มเต็มเลย
เอ่อ
ค่ะ
นะคะ
ออกตรงๆเลย
เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเชื่อครูบาอาจารย์มักจะถูกแบบนี้
อืม
ใช่
นะเวลาแนะนำอะไรอย่า
<laughs>
<laughs>
ลืม ให้ไปซื้อกับผู้หญิงก็ต้องผู้หญิง
เอ
อ
จริงๆนะ
อ
า
อ้าวมาลัคนาสถิตเมษ
ค่ะ
เมษเลยนะครับให้ไปซื้อกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า
อืมเป็นน้อง
อย่างนี้เลย
อันนี้
สาวงี้
ดูหน้าได้เลย
เออ
ถ้าบอกอายุน้อยกว่าสมมติว่า
เออต้องน้อยกว่านะ
ต้องน้อยกว่าก็สามสิบ
ต้องน้อยกว่า
นี่มองหน้านี่นึกว่ายี่สิบห้า
ถ้าไม่หน่อยไปซื้อ
เออ
<laughs>
ของจริงสี่สิบกว่า
<laughs> โอ๊ย อาจารย์
ต้องถามไหมถ้าเกิดเขาหน้าเด็ก
เออต้องถามดิดูหน้าอย่างเดียวไม่ได้เนี่ยเออ
ต้องถาม ต้องถาม ดูหน้าไม่ได้
เออพี่คะอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหรอ
เขาก็บอกถามทำไมเนี่ย
<chuckles>
อ้าวต่อไปนะแล้วต้องไปซื้อออนไลน์หรือไปซื้อที่ไกลๆ
โอ้สบายมากเลยอันนี้นะคะ
นะคำว่าไกลก็อย่างน้อยสามสิบกิโลขึ้น
อื
โอเคไหมถ้าออนไลน์ก็ออนไลน์ไปซื้อพระธาตุพนมออนไลน์ไปซื้อเชียงใหม่เอาอย่างนี้เลยนะอ้าวต่อไปพฤษภพฤษภเนี่ยนะให้ไปสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไกลๆห้าสิบกิโลขึ้น
ม ออนไลน์ไปเลย ค่ะ
ห้าสิบกิโลขึ้น
ห้าสิบข้ามจังหวัดไปเลยนะคะอาจารย์
อันนี้ ห้าสิบกิโลขึ้นข้ามจังหวัดเลย
ข้ามจังหวัดไปเลยเนาะ
เอาใกล้ๆเราไปอยุธยาเลย
โอ้ยเดี๋ยวนี้มีหลายสถานที่
เออใครพฤษภนี่ไปอยุธยาเลย
เออ
นะเสร็จแล้วดูเลขรายการเรานี่เมษก็ต้องดูเลขรายการเราด้วยนะ
ไปเลย
ค่ะ
ไม่ใช่หยิบมั่วไม่ได้นะต้องสรุปเลขจาก
ต้อง
ค่ะ
รายการแล้วไปซื้อตรงนู้น
ค่ะ
พฤษภซื้อกับเพศชาย
ผู้หญิง
นะเพศ
อืม
ไม่ได้
ชายนะ
ผู้หญิงไม่ได้
นะคะ
ผู้หญิงไม่ได้
ต้องผู้ชายเท่านั้นนะคะ
ถ้าอาจารย์บอกว่าผู้ชายก็คือผู้ชาย
ผู้ชายให้โชค
ผู้ชายเลย
นะ
อ่าผู้ชายให้โชคสมมติเลขเนี่ยเลือกไม่ได้ก็หยิบไอ้สามแถวนี่แหละให้เขาดูให้
ค่ะ
อืม
เขาหยิบให้เนี่ยผู้ชายหยิบให้เอออ่ะต่อไปนะครับ
อืม
เมถุน
ค่ะ
เลขที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ทำงานของตัวเอง
สมมุติทำออฟฟิศ
อืม
อืมก็เลขที่ออฟฟิศโต๊ะที่นั่ง
ข้างๆโต๊ะที่นั่งอะ
อ
อืมนั่งที่เท่า
เลขที่
า
ไหร่
ทุกอย่างเออผสมกับเลขรายการเรา
อะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
เลขที่ตึกออฟฟิศนี่ได้หมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ได้หมดเลยเออโต๊ะนั่งอย่างเงี้ยเมนโต๊ะนั่งเบอร์อะไร
เบอร์ เบอร์ไหน หัวเลยไหมคะอาจารย์
เบอร์หนึ่งเออ
เบอร์หนึ่ง <laughs>
โอ้
อะไรเงี้ย
อ้าวก็ได้เลข
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งพอดีเลยนะ
เออ
อ
อะไรเงี้ยนะ
เอาได้เบอร์เบอร์เลขหนึ่งเบอร์เดียวใช่ไหม
า
เอามาดูซิ
เออ
ใช่
รายการเราอ้าว
นี่ไง
ตรงกับหนึ่งสอง
ก็จับอะไรจับหนึ่งสองหนึ่งห้าอะไรเงี้ยนะจับไป
อืม อาค่ะ
หนึ่งห้านี่ก็น่าสนใจแล้วเนี่ยเอออ้าวซื้อกับผู้ชายนะ
ค่ะ
ต่อไปกรกฎ
ค่ะ
ให้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบเก่าแก่นะต้องมีสองร้อยปีขึ้น
อืม
ที่ไหนอะอาจารย์
เป็นโบสถ์เก่าๆ
ต้องเก่า
อยุธย
แก่ อย่างงี้ได้
เอ่อต้อง
า
ไหมคะ
เก่านะต้องไป
อืม
อะไรเงี้ย
เก่าๆนะนี่ย้ำเลยต้องเก่าๆถ้าไม่ใช่สร้างใหม่ไม่ได้อายุไม่ถึงร้อยปีไม่ไม่โอ
สร้างใหม่ไม่ได้
ต้องสองร้อย
เค
ปีขึ้น
สองร้อยขึ้นยิ่งดีมากแล้วก็ดูเลขรายการไปอธิษฐานจิตหรือเวลาหาเลขนะก็ไปดูว่าเขาสร้างมากี่ปีแล้วเลขพศ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เลขอะไรผสมกับเลขรายการเรา
อื
ค่ะ
นะ
ม
อันนี้ซื้อกับเพศชายนะครับ
ค่ะ
ต่อไปสิงห์ให้ไปทำบุญคนแก่คนเจ็บคนป่วยหรือคนตาย
ได้หมดเลย
อืม
อ่าทำบุญได้หมดนะเอาเลขที่เกี่ยวข้องเลขมูลที่หรือเลขเลขเอ่อทะเบียนรถเก็บศพที่เห็น
อื ม
มาผสมกับเลขรายการซื้อกับเพศหญิง
ไปทำบุญโลงศพมีใบ อย่างเงี้ย เป็นเลขเงี้ยได้เลยใช่ไหมคะอืม
นั่นแหละอย่างนั้นเลยซื้อกับเพศหญิงนะจะมี
ค่ะ
ค่ะ
โอกาสกันให้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงาน
อันนี้อาจารย์ง่ายๆเลยขอหลวงปู่
เดี๋ยวอาจารย์จะไป เอาตะเกียบมาใส่ตัวเลขเขย่าเลย
หน้าหลวงปู่
อัน
อ่าเสี่ยง
เลย
นี้เป็นช่วงนะไม่ใช่ว่าอาจารย์ทำตลอดนะนี่คือเป็น
เซียมซีเองเลย เออไม่ได้ทำตลอด
ใช่แต่ละช่วงก็จะไม่เหมือนกัน
ช่วงนะ
เอออันนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงาน
นะคะ อา
เคล็ดลับพิเศษนะ
เออแล้วไปซื้อกับเพศหญิง
อื
อืมเพศหญิงนะเพศ
ม
ออนไลน์
หญิงนะกันทั้งหลายนะ
ค่ะ
อืม
อยู่ที่ทำงานก็ทำแบบที่อาจารย์บอกเลย
ค่ะ
ทำกระป๋องเซียมซีเองเลย
<chuckles> ก็เขย่าเลยนะคะ
ขอแล้วเขย่าเลยกันเนี่ยนะจัดไปหรือนี่เอาเลขของรายการเราไปใส่เขย่าเลย
ใส่ใส่สามตัว
ไปใส่ไว้เนาะ
เอ
ไปเลย สามตัวสองตัวไปเลยไหม
อ เออใส่ออกมาเลยนะ
ค่ะ
จุดเทียนดิถีปูรมีบารมีสำเร็จ เสริมอำนาจบารมีอิทธิพล ในวันจันทร์เพ็ญของทุกๆเดือน เทียนทำจากขี้ผึ้งแท้ผสมแผ่นทอง ผ่านการเข้าพิธีพุทธาภิเษกและปลุกเสกกำกับด้วยมนต์คาถา ศาสตร์วิชาสมัยโบราณกาลแบบเฉพาะ จากครูบาอาจารย์เรียบร้อยแล้ว ใช้จุดทำพิธีในวันจันทร์เพ็ญเพื่อเสริมอำนาจบารมีและโภคทรัพย์ ท่านที่บูชาเทียนดิถีปูรณมีบารมีสำเร็จ เขียนชื่อนามสกุล วันเดือนปี เวลาเกิดกำกับที่เนื้อเทียน เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้บังเกิดความสำเร็จสมปรารถนา สนใจติดต่อขอบูชาได้ที่ ไลน์ at opendown หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ตุลตุลนะครับ ลูกหลานหรือแฟนที่บ้าน
ค่ะ
หยิบเลข
ไม่ต้องหยิบเองนะ
นะ เออ
ค่ะ
เมนี่มีลูกยัง
มีแล้วค่ะ
ลูกเล็กๆเอาไปกำถังข้าวสาร
เด็กข้างบ้านก็ได้
แล้วมานับเม็ดเอาเลย
อืม อ๋อ
<laughs> แต่เม
กำแบบมืออย่างงี้เลยใช่ไหมคะ?
เอ อกำเลย
ให้ลูกหยิบดีกว่าแม่จะได้น้อยลงนะ ถ้ากำ
เออ
ถ้า
นี้มานับ
ให้แมว
กำน่าน่าจะต้องมานับ
นะ
ให้แมวที่บ้านหยิบให้อะไรอย่างนี้นะนี่ให้นกคาบบางคนเลี้ยงนก
กันนะคะ อืม
<laughs> นกคาบคาบเลข
อืมมีอันนี้มีจริงนะ
มี
เออ
มี
นะ
นะตุนนะก็นี้เอาลูกเอาหลานนะไม่ต้องเอานกนะ
เยอะด้วย
<laughs> ซื้อกับเพศหญิงโอเคไหมครับ
ๆค่ะ
พิจิก ให้ซื้อตามผู้ชาย
อืม ซื้อตามผู้ชาย
สมมุติว่ามีผู้ชายกำลังเลือกซื้อลอตเตอรี่อยู่
เออ ผู้ชายสายเสี่ยงทั้งหลาย
อ๋อ เราก็ไปดูไปดูตัวเลขใช่ไหม
ผู้ชายสายเสี่ยงโชค
พอเห็นเขา
ผู้ชายสายมูอย่างงี้นะ
ได้หมดเลยเหรออาจารย์
อืม
เออหรือเป็นผู้ชายสายเปย์ได้หมด
ได้หมดเลย
ให้เขาซื้อให้
อืม
อ่าซื้อตามผู้ชายเน้นอย่างนี้เลย
อืม
พิจิก
สายเสี่ยงสายมูสายเปย์ถ้าเป็นรายการเราผู้ชายสายมูก็อาจารย์เนี่ย
อ๋ออาจารย์ซื้ออะไรปุ๊บหนูซื้อตามเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
อ่าผู้ชายสายมูอ้าว เอออาจารย์บอกเลขไหนน่าสนใจไปหยิบเลขนั้นอ่าพิจิกนะ
อืม
อันนี้พิจิกนี่น้องตั้มต้องถามอาจารย์แล้วนะ
เออไปซื้อผู้ชายนะเออธนูอ่าฟังให้ดีนะธนูนะ
ค่ะ อันนี้พลาดไม่ได้นะคะ
นี่ธนูนะ
ธนูถูกกันเยอะนะคะ
ซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านและรถที่ยังไม่ออก
ยังไม่ออก
ที่ยังไม่ออกนะ
สองหกสี่ไปแล้ว
ยังไม่ออก
ฉะนั้นไปลูดมาให้หมดเลขที่ไม่มีในนั้น
มีกี่รส <laughs>
ไปลุยเลยเออเนี่ยฟังให้ดีนะคนเป็นธนูนะซื้อเลขที่ยังไม่ออกนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออซื้อกับเพศหญิง
ผู้หญิงนะ
ผู้หญิงค่ะ
อ่าผู้หญิงผู้หญิง เอามังกรน้องเมย์นี่มังกรอะไรไหม
เม มังกรค่ะ
มีโชคจากเพื่อนที่ทำงาน
อา
อืม
เนี่ยพวกเราทุกคนนี่แหละจัดเลยเอ
เดี๋ยวต้องรอดูแล้วอาจารย์
พี่อุ้มอาจารย์
อ
น้องเอื้อ
พี่หน่อย
เออจัดเลย
สาย
<laughs>
สายเสียงทั้งหลาย
จัดเต็มเลย เออสายเสี่ยงทั้งหลาย
ใช่ๆเดี๋ยวหนูต้องดูเลยนะคะ
เออเข้าวงการแล้วออกไม่ได้
อา
นะ
<chuckles>
<laughs> อ้าวแล้วซื้อกับเพศชายนะ
อ๋อ ผู้ชายนะคะโอเคค่ะ
เออซื้อกับผู้ชายต่อไปลัคนากุมนะครับคือบ้านรถนะรถที่ทำงานทุกอย่างที่เราใช้
ใช้ได้หมดเลย
ค่ะ
ประจำ
อืม
ใช้ประจำเพราะบางคนมีรถหลายคัน
มีรถหลายคัน
เออมีบ้านหลายหลัง
ใช้คันที่ประจำที่อยู่ประจำนะคะ
เออบ้านก็อยู่ประจำ
อืม
นะเพราะบ้านที่ไปกลับไปกลับอย่างนี้ไม่ประจำ
อืม
อ่านะน้องเมย์นี่มีบ้านหลายหลัง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมไปกลับไปกลับนะเออมีหลายคนด้วยเปล่า
ใช่ค่ะไปกลับ อืม <laughs>
เดี๋ยวคนที่ฟังอยู่คนไหน
สะดุ้ง
คนไหน
เฮ้ยไม่ใช่เราเหรออ่
เลย
<laughs>
าอย่างนี้เลยนะไปซื้อกับเพศหญิงนะโอเคไหมมีนใครลัคนามีนนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปดูเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้จากแดนไกล
อื
เช่น
ม
เราไปอุ้มพระมาจากที่ไหนเนี่ยเรามีเลขท้าวเวสสุวรรณที่ไปบูชามา
ค่ะ ค่ะ
เรามีเลขอะไรที่ไปเอามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากแดนไกล
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไปเปิดไปแงะไปดูทุกอย่างมันมีตัวเลขอะไร
มีเลขอะไรบ้าง
ตรงกับเลขในรายการซื้อกับผู้ชาย
อา
อ่าและจะมีโอกาสถูกอ่ะเรียบร้อยครบถ้วนทุกลัคนาครับ
ค่ะ ค่ะ
รายการวิเคราะห์ดวงดาว ศาสตร์แห่งดวงดาว วิเคราะห์มาเป็นตัวเลข รายการที่บอกเปอร์เซนต์ของแต่ละลัคนา พร้อมเลขนำทาง และสรุปตัวเลขให้คุณ อย่าลืมติดตามได้ที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ